สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ที่มันเกี่ยวของกับชาวอีสาน ที่มันเกี่ยวของในประเทศไทยเฮานี่ มีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย กว่าชนิด
โอ
บาทที่โทษ
้ สาวลาวเพิ่งเข้าใจนะคะ พี่น้องคะว่าอาหารอีสาน หรือว่าอาหารลาวนะคะ สัตว์หลายๆชนิดเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองในประเทศไทย แม้แต่กระป๋อมนะคะ พี่น้องคะกะห้ามกินห้ามจับเอามากินเด็ดขาดงูสิงนะคะ พี่น้องคะก็ห้ามเอามากินเด็ดขาด เพราะว่าในไทยถือว่าเป็นสัตว์ที่คุ้มครองโอ้ย เห็นแล้วนะทุกคนค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เรื่องเล่าจะเป็นแนวใดคะเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้นำกันนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพิ่นบอกว่า อาหารอีสานที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นอาหารพื้นบ้านแต่ฮู้หรือบ่ว่าในประเทศไทย ถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหากผู้ใดนำมากินหรือว่าจับมาอ่า อันนี้ถือว่าจะติดคุกหรือว่าผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ พี่น้องคะก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่านี่นะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยนะคะ หรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง น้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะขออนุญาตนะคะรีวิวนะคะ ทุกคนค่ะสัตว์ป่านะคะ เนื่องจากว่าแพรวาได้อ่านคอมเมนต์เนาะท่านหนึ่งแล้วก็ไปเจอนกนางนวลที่สวยงามที่สุด ซึ่งแพรวาไม่คิดว่าที่นั่นคือประเทศไทย แต่สุดท้ายนะคะ นกเหล่านี้ย้ายจากประเทศอเมริกากลับมาประเทศไทยนะคะ พี่น้องคะจากฤดูหนาวมาฤดูที่อุณหภูมิบ่หนาวบ่ร้อนเกินไปนะคะพี่น้องคะแล้วก็มาทำให้แพรวาได้รู้ว่าอาหารอีสานหรือว่าสัตว์ที่อยู่ภาคอีสานแล้วที่ลาวเนี่ย นิยมเอามากินนะคะพี่น้องคะเป็นสัตว์ป่าที่ไทย คุ้มครองแล้วห้าม กินเด็ดขาดในไทย ไม่อย่างนั้นจะติดคุกพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้นำกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะแพรพทบคุ้มครองสัตว์ป่า
แบ่งประเภทเป็นสัตว์ สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ที่มันเกี่ยวของกับชาวอีสาน ที่มันเกี่ยวของในประเทศไทยเฮานี่ มีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย กว่าชนิด
โอ
บาทที่โทษ
้
เอาง่ายๆเลยนะครับ นก หนูปูปีก นะครับ ที่ของที่ชาวอีสานเขากิน ที่ชาวอีสานเขาบริโภคนี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งนั้น นะครับยกเว้นอยู่หรอกว่ามียกเว้นเนี่ยนะครับ
<laughs> ตกใจเบิดเลย
เออเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองส่วนใหญ่เอาง่ายๆต่อไปนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองซะส่วนใหญ่เลยนะครับ มีอย่างแด่ประสันว่าเว้ารวดประสันมีอย่างแด่ประสันว่าเอานะครับมี อ่าที่ผมนะครับไปนั่งเขียนมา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 นี่อ่าอยู่ใน ไอ้บัญชีที่มันขึ้นบัญชีไว้เนี่ยสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยกว่าชนิดเนี่ยผมเขียนขึ้นมาที่มันเกี่ยวของอยู่ใน
หนึ่งพันสามร้อยกว่าชนิด
บ้านเมือง ชาวอีสานเท่านี้ เกือบร้อยชนิดพี่น้อง
โอ
เป็นร้อยเป็นร้อยชนิดนะครับมีอย่างเดียว
้
เมืองพี่น้องหน้ากระดาษหนึ่ง ผมเขียนมานี่ อันนี้เฉพาะตัวใหญ่ๆมันพี่น้องเนี่ย มีส่วนแยกส่วนย่อยเยอะแยะมากมายนะครับผม เจ้าคือมาทองมารถผู้กองมาสั่นมา <laughs> โอ้ยจะจำมาเลยที่ของบริจุหางเชีย <laughs> เออเอาจำมาเลยที่ได้บอยู่สอดแจ้งดอกหางเชีย <laughs> เอานะครับ สัตว์สงวนเออสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับที่มันเกี่ยวของอยู่ในพื้นที่ชาวอีสานบ้านเฮาอยู่น้ำไผ่น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนน้ำเฮียนน้ำซานเฮาเนี่ย นะครับที่ที่มันเกี่ยวของกับชาวอีสาน นะครับแล้วปฏิเสธบ่ได้นะครับว่าชาวอีสานนี่นิยมบริโภค มีอย่างแดนะครับเบิ่งกันนะครับเมื่อเบิ่งกันว่าอ่า ตัวไหนที่มันเกี่ยวของกับตัวเฮาแดนะครับเบิ่งแต่ละคนเด้อปากพื้นเพบ่คือกันนะครับ กระรอกกระแต
โอ้โห กระรอกกระแต
นะครับกระรอกกระแตนี่ผมว่ามีแทบทุกพื้นที่นะครับ อีเกีย
อีเกีย
อีเกียนี่หรือข้างข้าวบ้านเฮาเนี่ยข้างข้าวแม่ไก่
ค้างคาว
ข้างข้าวยอดกล้วยข้างข้าวดำข้างข้าวโกนข้างข้างข้าวเอียงก็ตามสร้างนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองบาง นะครับบาง
บาง
เพราะว่าจะเป็นบิงบางบางรั่วตัวใหญ่ๆบางตัวน้อยๆแม่นมัดพี่น้องเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจอนฟ้อน
จอนพอน
ยูนคูนมูเนี่ย นะครับผมเห็นหลายๆช่องเนาะนะครับเพิ่นก็ไปดักจอนฟ้อนถ่ายลงคลิปลงหยังก็เห็นเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้อันตรายหลายนะครับหมาจิ้งจอกนะครับที่เป็นห้องจอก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 จนน้ำโขกน้ำปลาเนี่ยมันขึ้น นะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับอีเห็น
อีเห็น
นะครับอีเห็นนี่ก็แม่นพี่น้อง อีเห็นที่มันอยู่ตามโคกตามป่าเนี่ยเพราะว่าจะเป็นเห็นเสียคือเห็นหางการเห็นอุ้มเห็นแผงเห็นไล่เห็นหยังก็ตามสร้างโจชะมดมูเนี่ยพี่น้องแม่นมัดนะครับ ไก่ป่า บ้านเนี่ยไก่ป่า นะครับที่ผมเห็นหลายๆช่องเพิ่นนั่นต่อไก่ป่ากันโอ้แข็ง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 ต่อไก่ป่าเนี่ยนะครับ อ่า นกมันเนี่ยว่าเบิ่งประเภทนก นกนะครับมีอยู่ที่อยู่ในพรบมีอยู่เก้าร้อยกว่าชนิด
โอ
มันจะเหลือบ่ครับนกในชาวอีสานบ้านเฮาที่อ่าเพิ่นกินกันนะครับ
้
มีนกอย่างเดียว นกกระจอก
นกกระจอก
นกกระจอกนกกระจิบนกกระเต็นนะครับ
อ๋อ นกกระจิบก็คุ้มครองบ่เนี่ยค่ะ
นกอย่างเดียวนกขมิ้นกินใบไผ่ห้องตี้ตี้อยู่น้ำมันน้ำแรงนั่นนะครับนกคุมพี่น้อง
นกขุม
นกคุมไม่ว่าจะเป็นนกคุมงัวนกคุมไล่นกคุมอืดมูเนี่ย แม่นมัดนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
บ้านแพรวาบ่มีการคุม
นกตูม นี่ น้ำไผ่น้ำหน้าเนี่ย ม้วนเขาม้วนเขาม้วนเขาเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ <laughs> นะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอย่าไปแตะต้องมันนะ
โอ้
<laughs> นกกด
นกกด
นกกดคือนกอย่างนกกระปูดนี่พี่น้อง
ปุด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 
นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งกว่าตายเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับ
<laughs> ไม่รู้ป้านไปว่าบ่เห็นคุ้มครอง
นกขาบ นะครับนกขาบตัวงามๆสมัยนี้ผมเอามาเลี้ยงกันนะครับนกกาเว้า
นกโอ้
นกกาเว้า นะครับนกเขา นะครับนกเขาแต่นะครับนกเขานี่มีแค่ที่มันอยู่ในบ้านเขาเนี่ยผมไปหาเบิ่งแล้วนะครับสิมีนกเขาไฟ
โอ้
นะครับนกกับนกเขาพม่านะครับที่มันอยู่ในอีสานบ้านเขาเนี่ยอย่างอื่นบ่ได้ขึ้นไว้ก็คือ นกเขาชวาบ่ได้ขึ้นไว้นกเขาใหญ่บ่ได้ขึ้นไว้นะครับอันนี้บ่ได้หมายความว่าสนับสนุนส่งเสริมให้ไป ขาไปแกงมันได้พี่น้องนะ <laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับนกเขาแมว นกเขานกเขาแมวนกเขาล้านนกเขาหูนกเขาโกนนกเขาเอียงก็ตามสร้างเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
โอ
นะครับ
้
นกอีเซลหางควง
นกอีแซว
ผู้ใดเคยเห็นไหมครับน้ำแรงตัวดำๆบินดีข้างนั้น นกอีเซลหางควงนกอีเซลนะครับตัวน้ำ ต้นบักพร้าวนั่น นะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับอีแหลว นะครับเพราะว่าจะเป็นอ่าแหลวพันโตนแหลวมนแหลวแดงแหลวนกเขาแหลว
อีแล้ว แล้ว โอ้
เอี้ยงก็ตามสร้างทุกชนิดครับนกเหยี่ยว
ตั้งแต่เกิดมาแพรว่ายังบ่เคยได้ยินเลยว่านกประเภทนี้เป็นสัตว์คุ้มครอง
นะครับ นกเจ้าบาดนกเจ้าน้ำไม้น้ำหน้าบ้านเฮาเนี่ย นะครับนกเจ้าไฟนกเจ้าแดงนกเจ้าขาว นกเจ้าดำ นะครับที่บ้านเฮาเอิ้นนกเจ้าทั้งหลายน่ะนะครับผมไปเปิดเบิ่งแล้วนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ นกเอี้ยง นกเป็ดน้ำ นะครับพวกนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
สุดยอด
อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนยังมองข้ามนะครับว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองบ่พากันนิยมบริโภคมากเลยกระปอม
กระปอม
นะครับกระปอมแง่ พวกนี้พี่น้อง
กระปอมแง่
กระปอมปีก นะครับแมนมัดพี่น้องเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอันตรายหลายนะครับ
แม่นเบิด
ระวังให้ดีนะครับพี่น้องเด้อนะครับประเภทงูบาดเนี่ยพี่น้อง ปฏิเสธบ่ได้เลยนะครับที่ชาวอีสานนิยมบริโภคนะครับงูสิง
งูสิงก็คุ้มครองบ่ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะเป็นงูสิงดงสิงเสือสิง เอียงก็ตามสร้างนะครับ ผมไปเปิดเบิ้งแล้วผมไปเปิดรูปมันเบิ้งอะนะ เป็นงูที่คนอีสานบ้านเฮานิยมบริโภค นะครับ
อืม
งูสิงนะครับงูจงอาง นะครับ งูสามเหลี่ยมงูเหลี่ยมงูหลามงูสามเหลี่ยมเนี่ยบ่มีนะครับบ่ได้ขึ้นไว้นะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับ
โตเงินโตทองอ๋อ
ตัวเงินตัวทองแล่นทั้งเสีย นะครับตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยนั่นละนะครับตัวแล่นนั่นละนะครับ ตะภาพน้
ตะภาพน้ำ
ำตะภาพน้ำนะครับแล้วก็เต่านะครับพวกเต่าต่างๆอยู่ตามไร่ตามหน้าเนี่ยพวกนี้เป็นสัตว์ป่า
เต่าก็เป็นสัตว์คุ้มครอง
คุ้มครองนะครับผมก็
โอ้
ได้ยกตัวอย่างมาให้เบิ่งแค่นี้นะครับผู้ใดยังบ่ทันได้มั่นใจหรืออ่าบ่ทันได้ชัดเจนนะครับเข้าไปเบิ่งอีกรอบนึงไปฟังอีกรอบนึงนะครับว่าเมื่อเบิ่งโทษมันพี่น้องบาดเนี่ยโทษเป็นตาย่านครับนะครับโทษ
โทษเป็นตาย้าน
นะครับเกี่ยวกับอ่าการละเมิดอ่าคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยการละเมิดพรบมันเนี่ยพี่น้องนะครับพระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติสงวน สัตว์สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองกำหนดโทษไว้สูงมากๆเลยนะครับผู้ใดนะครับอันนี้ประเภทสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ที่เขาที่ผมไล่มาทั้งหมดว่างั้นนะร้อยกว่าชนิดนั่นแหละนะครับ ผู้ใดล่าพยายามล่า ซื้อขาย มีไว้ในครอบครอง ต่อท้ายด้วย โดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับ มีโทษนะครับ จำคุกไม่เกิน สิบปี
โอ
โอ้ยโทษสูงพี่น้องเอ้ย
้ย
จำคุกบ่ถึงบ่เกินสิบปี นะครับจำคุกสิบปีพุ่นนะนะครับโทษมันสูงสูงสุดถึงสิบปีนะครับเพื่อสิบปีนะครับดุลแล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับอ่า
สูงขนาดเลย
ปรับบัตรเนี่ย
ปรับ
ปรับ ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท
โอ
ที่โต
้ทิโท
อาเด้อมากินขวายเห็น <laughs> นะครับ
ปรับ
กินเขาคาบเดียวปั๊บเป็นล้าน นะครับคนคนหนึ่งกินเขาพอสามสิบคำบ่พี่น้อง <laughs> นะครับจึงเอามาบอกพี่มาบอกน้องนะครับว่าโทษมันสูงนะครับสิเฮ็ดอีหยังนะครับสิเฮ็ดจังไดครับมันกะพยายามใส่วิจารณญาณของเขาดีๆนะครับยิ่งยุคยิ่งสมัยนี้โทรศัพท์เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับบ่แม่นไปจะโทรอย่างเดียวนะครับ
ปรับเป็นล้าน สุดยอด
มีอะไรกินอะไรก็ต้องโพสต์มาสั่นว่าสมัยนี้ <laughs> อันตรายพี่น้องนะครับอันตรายนะครับเอา
แม่นสุดยอดนะคะ
นะครับเอามาฝากพี่มาฝากน้องนะครับสิเฮ็ดอีห้ยังสิเฮ็ดจังไดนะครับผมก็บ่ต้องไปบอกหรอกเนาะแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ให้ใส่วิจารณญาณสูงนะครับบ่แม่นบ่ได้แนะนำบ่ได้อ่า
โอ อืม สุดยอดนะคะพี่น้องค่ะ โทษน่ากลัวมากเลย สิบ ปีนะคะ และปรับ หนึ่ง ล้านบาท โอ้โห และสิ่งสำคัญนะคะ คือเป็น อ่ะงูสิง <laughs> กระปอม <laughs> ซึ่งนกหลายๆอย่างที่อ่ะผู้กองเพิ่นได้กล่าวมานะคะ พี่น้องค่ะ บ้านแพรวานี่กินเรียบนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังกินกันอยู่นะคะ พี่น้องเนาะ เพราะว่าเวลาที่ไปเลาะป่าเลาะโคกันเห็นมากะสิมากกะสิตีเอาแล้วก็เอามากิน โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สัตว์สงวนในประเทศไทย ซึ่งบ่แปลกใจเลยค่ะว่าเวลาที่เฮาเห็นนะคะ อ่า ในตามป่าตามดงนะคะ พี่น้อง หรือว่าออกต่างจังหวัดนะคะ เป็นหยังนกหนูถึงได้หลวงหลายมากๆเลยในประเทศไทย เพราะว่าเพิ่นหวงห้ามไว้นี่เองนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นสัตว์สงวนนะคะ พี่น้อง บ่มีไผกินและก็บ่มีผู้ใดที่จะกินนำ เพราะว่า อาหารการกินอยู่ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มากเพียงพอแล้ว บ่จำเป็นต้องไปหานกหนู สิ่งที่เขาใช้ชีวิตตามธรรมชาติของเขามากินนะคะพี่น้องเนาะซึ่งแตกต่างกับมุมมองคนอยู่ทางบ้านแพรวาหลายคือหนึ่งนะคะเพื่อนจะมองว่าอ่ะเราไม่ได้กินแต่ว่าเขาก็อาจจะมากินข้าวกินอะไรอ่ะในนงในนากินปูกินปลาก็จัดการฆ่าทิ้งไปเสียนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องซึ่งคิดต่างเนาะแต่หากคู่หรือบ่นะคะคิดต่างกับทางฝั่งไทยมากทางฝั่งไทยเพื่อนจะปลูกไว้เพราะว่าจะมากินแมลงนะคะพี่น้องมากินแมลงมากินตัวหนอนมาอะไรอะไรนะคะพี่น้องซึ่งเฮ็ดให้อ่าพืชที่มันมากินเขากินหยังอ่ะเฮ็ดให้มันหายไปนะคะพี่น้องเนาะซึ่งย้อนไปสมัยตั้งแต่ก่อนกี่นะคะตอนที่แพรวายังน้อยๆนะคะพี่น้องตามท้องไร่ท้องนานี่จะเห็นนกหนูหลายแฮงแม่นบ่คะตั๊กแตนเนี่ยเพิ่นก็มากินกินอ่าตัวหนอนกินตัวบ่งตัวหยังนะคะที่ว่ามากัดเขามากินเขาเนาะซึ่งน้อยนักที่เฮาจะใส่ยาแมลงนะคะตามปัจจุบันนี้โอ้ยพี่น้องค่ะก็ได้แต่สารเคมีนะคะซึ่งกับฝีมือก็จะเกิดจากมนุษย์ที่แบบว่าอ่ะถึงจะบ่ได้นิยมกินแต่ก็นิยมที่จะแบบบ่เลี้ยงไว้เนาะเพราะว่าบ่ได้มีกฎหมายอ่าคุ้มครองหรือว่าบ่ได้มีอิหยังสงวนไว้นำอ่าตามอ่าตามกฎหมายนั่นเองเนาะเนาะพี่น้องเนาะโอเคแล้วจ้าคลิปนี้พี่นี่แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าขอขอบคุณนะคะคลิปวิดีโอดีๆนะคะจากอ่าช่องนะคะอ่าหากินนะคะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าหากินถิ่นอีสานนั่นเองนะคะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรวานำเด้อค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้าสวัสดีสบายดี